ได้ไหมโอ้ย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  วายวายโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนี่อยู่กับผม KANOS GAMER เกมที่คุณรับชมคือเกม Survivalcraft นะครับก็ นี่เป็น part แรกของการใช้เกมนี้นะครับ เราก็เจอศัตรูที่ร้ายกาจแล้ว แต่เราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งมันดีกว่านะครับ เจอหมาป่าด้วยนะครับเราก็ถอยมาก่อนนะครับเราก็จะตัดไม้ ก่อนนะครับมีสัตว์ดุร้ายกันเต็มเลย นะครับ ตัดต้นไม้ก่อน ก่อนแรกเราก็ต้องมาตัดต้นไม้ก่อนนะครับเราก็เพิ่งมาเล่นกัน เพิ่งเคยเล่นนะครับครั้งแรกเลย เห็นว่ามีคน เขาเล่นกันมันๆดีนะครับ ของผมก็เป็นของแท้นะครับ เล่นได้ดีมาก ผมก็ต้อง ตัดไม้เยอะ เอาไปสร้างบ้านนะครับ อันนะครับพอตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ ครับของกันเลย ที่ อันนี้ไปก่อน เอาประมาณละ15 5 อัน 10ได้20อันนี้20นี่ไปคราฟ stick นะครับคราฟ stick ก่อน craft stick ต่อนะครับ ไม่ใช่ดิ ครับกล่องก่อนนะครับครับกล่องก่อน นี่ได้กล่องครับแล้ว เอากล่องครับมาไว้นี่ ปึ๊บ ตั้งกล่องครับก่อนเลย อย่างแรกนะครับ ที่เราต้องทำคือดาบ ทำดาบมา1อัน ขวาน1อัน ทำสติ๊กเพิ่มก่อน สติ๊กไม่พอครับ นี่ครับ แล้วก็ ที่ขุดนะครับอีก1อัน ใส่เรียงเลยครับ เอาพวกนี้ขึ้นไป ครับประมาณนี้ แล้วเราก็เก็บ ของคราฟก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องไป หาอาหาร น่าจะมีวัวนะครับ วัวน่าจะไม่ไหวหมูดีกว่าครับ ได้ไหมโอ้ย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  วายวายโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หมูหมู มันหนีแล้วมันหนีแล้ว เราได้แล้ว ไปตีผิดตัวนะครับ โอ้ย ไปตามมันตั้งนาน ครับรอมันแป๊บนึงดรอปได้แค่หนึ่งอันเอง เดี๋ยวเก็บไว้กิน เก็บไปฝั่งนู้นต่อ มาป่ามาป่า โอ้ยมันไม่สู้ครับ ปล่อยมันไป เรา จะสร้างบ้านใต้ดินก่อนนะครับ ทรัพยากรยังมีน้อยครับ ขุดดิ่งลงมานะครับขุดดิ่งลงมาก่อน นี่ ค่อยๆไปค่อยๆไปนะครับวิธีการสร้างบ้านของผม ขุดให้มันเป็นแบบเป็นที่เป็นทางนะครับก็ ตกด้วย แบบ EP แรกนี่ ผมลองไปเล่นดูหลายรอบแล้วนะฝนมันตกบ่อยมาก ผมต้องทำ ประตู ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับ ทำประตูก่อน เอามาประตูหนึ่งอัน ประตูมาหนึ่งอันครับ กั้นนะครับ เนี่ยครับกั้นละ โอ้ย ครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านนะครับก็ขุดหินก่อน ไม่เห็นมีมือเปล่าวะ นี่ สร้างบ้านขุดผมขอไปขุดหินอันนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ไปเรื่อย ฝนตก แล้วโอ้ ใครจะเสร็จครับ อีกนิดนึงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับบ้านของเรา เล็กๆแต่ได้ใจความนะครับ ปุ๊บ เราก็ อย่างแรกที่เราต้องทำคือ ทำเตาก่อนแล้วกัน เตาก่อนครับ เตาก่อนครับ อันนี้ออกหนึ่งอัน ครับ นะครับ ครับใส่นี่ลงไปนะครับ แล้วก็เอาพวกนี้ใส่ลงไป จะได้เปล่า นี่ครับอย่างนี้ครับ โอ้เพิ่งรู้เนี่ย ไม่ สามารถแลกโค้ดได้หนึ่งอันนะครับโค้ดเราก็จะ เอาไปทำ ไฟ เพื่อไม่ให้บ้านมันมืดเกิน น่าจะได้สัก4 อันเอ๊ะ2 อันเองเหรอ ได้น้อยมาก ได้น้อยมากเลยนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่สว่างแล้ว เก็บนี้ด้วย นี่สว่างมาก แล้วก็จะนอน กันแล้วนะครับ เดี๋ยว สร้างที่นอนกันนะครับ วิธีสร้างที่นอน มา เดี๋ยวเราจะสอน สร้างปกตินะครับแต่ของผมจะสวยงามหน่อย เอ้ยนี้ไม่ต้องออกนะครับ เดี๋ยวไปก่อนนะครับ สวยงามหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> สร้างให้ดูมัน น่าดูก็พอแล้ว นอ คำพูด150,000การกระทำ160,000เอ้ยไม่ใช่ ไม่ได้ครับอย่างนี้ไม่ได้จะผิดอัน แล้วก็ไม้ แม่ เห็นไหมโอ้ยโอ้โหเสียงเต็มเลย เสียงสัตว์ป่า เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอแร่ครับ เจอแร่ครับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเราค่อยเก็บครับเจอแร่แล้วครับ น่าจะใช้ไปทำอะไรสักอย่างครับ ก็เดี๋ยว จะลองดูครับแต่เดี๋ยวตอนนี้ นอนกันละกัน รู้สึกไม่ปลอดภัยเลย นอน ชีวิตตอนเช้ามันช่างสดใสซะจริงๆ ไปต่อแล้วดีกว่า มา แล้วตอนที่สองก็คือเราก็จะ มานี่ต่อนะครับทำที่ขุดกันต่อ รอให้เสียงมันเงียบหน่อยลงนะครับ ก็เราก็จะไป ขึ้นไปข้างบนนะครับ อาวุธเราก็เดี๋ยวจะพร้อมละ ลืมเผาอาหารกิน เอาอาหารกินก่อน ไม่เป็นไรครับเปลืองไม้ไม่เป็นไร ตาโคนไม่พร้อมนะครับ อันนี้เราจะทำได้ทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยว ผมก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ ก็อาจจะมีประโยชน์นะครับ ทำไงวะ ไม่เป็นแล้วนะกล่องทำไง นี่ นี่ อุ้ย นี่ครับเก็บนี้ไว้ ใช้นะครับแล้วก็เผื่อแบบเราตายอย่างนี้นะครับ มันก็จะ ของจะได้ไม่หาย เก็บไว้ ก็เริ่มน่าจะมาสว่างแล้วนะครับ ขึ้นไปก่อน ลงมา เฮ้ยลืมทำดาบ มัน ของเก็บไว้ทั้งหมดเลย นี่เก็บไปหมด อันนี้แค่3 อันพอ นี่ไม่ต้องใช้ถึง3 อันเลย เรามาทำดาบก่อน ทำดาบ ปุ๊บ เอ้ยไม่ใช่อันเดียว เดี๋ยวครับนี่พอ มานะครับเราก็จะ ขึ้นเลย นะครับแล้วก็ทำให้สูงขึ้นมาหน่อย ให้รู้ว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้ มา เอาจะมาซ่าก่อน โอ้ยมันมากันเต็มเลยโอ้ยมันมากันเต็มเลย ตีต้องถอยครับตีแล้วต้องถอย สุดผมครับสุดผมครับ นี่ครับ มาสิ มาสิ อย่าเข้ากับผมนะครับ น้ำหัวประจำหมู่บ้านครับอ๋อ อ๋อได้นี่มาหนึ่งอัน ผมมาดูก่อน เพราะว่าเราคงไม่ได้กินแน่นะอันเนี้ย <coughs> อ๋อจะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว หาอะไรกินดิ เราต้องกลับมาก่อนมืดนะครับ ในนี่นกนกนก นกนกนก โอ้ย นกหนีนกหนีโอ้โห อาหารมื้อเด็ด กินแต่เป็ดไม่อร่อย ไม่ได้เลย ไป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  นี่นี่นี่ ไม่มีของให้ผมกินเลย มีปลาหน่อยไหม โอ้ยปลาเยอะมาก เอาเนื้อมาหน่อยตายไปซะ ตายไปซะตายไปซะ เอาหามาลง ได้อาหารแล้ววะ ผมไม่ได้อาหารเนี่ย อาหารนี่มันหายากมากเลยครับ ผมก็ นี่ เดี๋ยวเราก็อาจจะ นอนพักที่นี่ก่อนแล้วกัน แต่เดี๋ยวก็ ค่อยไปค่อยไป นี่ มันเหนื่อยมาก หาโคก่อนนี่โคเจอ เอาโคกลับบ้านนะครับ พอกลับบ้านแล้วแล้วก็ไปหา มันไม่มีถ้ำเหรอ นี่งั้นนะ เฮ้ยถ้ำไหนวะเนี่ย ไม่มีของเลย ที่บ้านเราก็มีวัวนี่หว่าโอ้ยจะมืดแล้วจะมืดแล้ว โอ้ยเหนื่อยนะ กลับไปกลับครับ กลับไปกลับ ไม่แน่เดี๋ยวก็ไปหาอาหารที่บ้านเอาก็ได้ ผมเหนื่อย เหนื่อยครับมันเหนื่อย
ครับเมื่อกี้ก็ตายไปเรียบร้อยแล้วโอ้โห ตายแบบงงๆมันจมน้ำแล้วตาย ไม่เคยเห็นนะ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็อาจจะมี part 2ละกันนะครับก็ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์อยากติดตามกันต่อไปก็อย่าลืมกด Subscribe กันนะครับ ผมครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะ บ๊ายบาย
Where the freaks at?